สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
Mod เดอะซิมค่ะ
เย
เย้
วู้นะครับวันนี้นะครับเราก็สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณขวัญเขาเป็นคนสร้าง่นะครับนี่เป็นการออกแบบของฝีมือคุณขวัญ
้ ใช <chuckles>
นะฮะออกมาดูหน้าบ้านฮะ
สวยงามปะล่ะ
บ้านที่แบบอลังการโฉงฉางใหญ่เบ้อเริ่มนะครับไม่รู้ว่าสร้างอยู่กันกี่ร้อยคนฮะ
<laughs>
อย่างกับคอนโด
โอ้ยเดี๋ยวเราจะมีลูกสักแบบล้านคนอะไรอย่างงี
โอ้โหเว้อร์ไปไหม
เยอะแยะเยอะแยะ <laughs>
ล้านคนเลยทีเดียว
นี่ไปดูหลังบ้านดิ
ไหนฮะ
มีของนำเสนอ
อะไรครับ
เดินไปเดินไปดูเดินไปดูเดินไปดู
เนี่ยแหละครับ
เต้นเต้นเต้น
แมว ทำไมต้องแมวด้วยครับ
ใช่น่ารัก ก็แมวมันน่ารักอะ น่าเลี้ยงอะ
น่าเลี้ยงเหรอ
ใช่
โอเค
ต้องหาแมวเลี้ยง
วันนี้เราทำอะไรคุณขวัญทำอะไร
ทำต้นไม้เพชรปะ
ใช่เราจะทำต้นไม้เพชรคุณจะทำสวนต้นไม้แถวไหนดีฮะอันนี้คุณเดินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <chuckles> เพราะเราเดินใช่แล้ว <chuckles>
หญ้ามันเลยขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เอาหญ้าออกครับ
เอาหลังบ้านนี้ก็ได้เหรอนะ ได้สิ
ฟ้าบได้มาแล้วครับผม T translation
ใช่
มันต้องใช้ไม้โอ๊กนะฮะอ๋อนี่มีกล่องนี่ว่ะ
ตรงนั้นมีกล่อง <chuckles> มันเป็นกล่องล่องหน
ได้มาแล้วครับผมแล้วเราก็จะทำการคราฟต่อเลยครับผม คราฟเป็น อะไรฮะ คราฟเป็น
เอาเลยฮะ ต้นไม้เพชรฮะ
ใช่แต่ตอนนี้เราต้องทำไอ้นี่ก่อนนะครับเป็นลูกกลมๆที่เอาไว้แปลง sapling นะครับ
ใช
ก็ต้อง
่
วางเพชรไว้ตรงมุมขวาครับผม วางโคไว้ข้างบนครับผมวางเหล็ก แล้วก็วางทองฮะยังไม่มีทองฮะขวัญโยนทองเข้ามาในตัวผมหน่อยฮะ
ทองเหรอคะอะ
yes
เดินหน้านิดนึงฮะ
ได้แล้วฮะปั๊บได้มาแล้ว
อะไรฮะ
แล้วทีนี้ก็ทำ sapling ครับผม
แบบปิ้งมีแล้วค่ะ อ่ะ หนูอ่ะนี่ในเนี้ย
ไหนฮะปั๊บ
มันลืมไปว่าใช้ด้วยกันไม่ได้ <chuckles>
ปั๊บทำไงว่าลืมอีกแล้วฮะเพชรเพชรเพชรมาฮะเพชร
เพชรอยู่ในกล่องค่ะ กล่องนี้กล่องนี้
โยนมาเลยฮะ ปั๊บ
เอ้านี่ข้างนอกอ่ะ
จะได้แล้วฮะต้นไม้เพชรไหน
ข้างนอกนี่
ไหนนอกไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวโยนให้เอาหนึ่ง
โยนมาเลยฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> คุณขวัญเป็นลูกมือไง
อืม
นี่ปั๊บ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 ได้มาแล้วฮะต้นไม้เพชร
ได้แล้วค่ะ
ต้นแรกเราจะปลูกที่ไหนดีคุณขวัญลงหลักปักฐาน
ปลูกมันตรงเนี้ยละค่ะอ่ะ เดี๋ยวฉันจะยืนให้
ตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวมันก็โต
ต้นแรกครับผมเอาแล้วคุณขวัญยืนเลยฮะ
<chuckles>
ใช้มนต์ที่คุณมีฮะเสกเข้าไปครับ
โอมจงโต
โอ้มันลึกกึกกึ๋ย
<chuckles> จะโตไปเนี่ย
อะไรอะคุณขวัญ
<chuckles> เฮ้ยหรือว่ามันได้เฉพาะไอ้นั่นนะไม่หรอกเดี๋ยวมันก็โต
มนต์นี่ใช้ไม่ได้เลยเราใช้นี่ได้ไหมกระดูกลองดิ
เดี๋ยวมันก็โต กระดูกก็ได้ค่ะใช้ผงกระดูกก็ได้
ไหนเรามาลองดู
โอม
ไหนๆก็มีกระดูก
ไม่โต
จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาอ้าวโตแล้วโอ้โหผมเพิ่งคราฟมาฟ้าบ
นี่ไงตกแล้ว <laughs>
ฟ้าบ
ได้มาต้นหนึ่ง
แล้วก็มารอลุ้นฮะ อ๋อมาแล้วเหรอดีมากครับผม
เออได้มาต้นหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมีอีกแหละ นั่นไงมาอีกต้นหนึ่งแล้ว ใช่ไหมเมื่อกี้อ้าวไม่ใช่นั่นมันผีเสื้อโถ่เอ้ย
อะไรอะคุณขวัญ
<chuckles> เย็บ
อย่างน้อยก็ได้เอาโอ้โหตกใจหมดนะ
อ่ะโตละ <chuckles>
ปาบ
เอาเลยฮะโตแล้วก็ตัดเลยฮะ
ขุดครับ ขุดครับโดครับโดครับโดครับ
อ๋ออ่ะพี่การเอาไปแปลงรูปสิ
ปั๊บการแปรรูปของเรานี่ทำไงฮะ
นั่นแหละ
วางทีทันฟอร์มไว้ฮะ
วางเฉยๆฮะข้าง
ได้มาแล้วฮะ8 เม็ดโอ้โหนี่มันแบบ เพชรอภิมหาเพชร
ๆโหดมากอ่ะ
<laughs> เวอร์ชิบเป่งเลยทำมากี่รอบแล้วถามจริง <laughs> เฮ้ยกลับบ้านไปนอนดีกว่าคุณขวัญจำได้เลยคลิปแรกๆครับไปพายเรือเล่นคุณขวัญเว้ย
ใช่ อือหือ
คุณขวัญแม่งไม่เอาลงช่องเว้ยขวัญบอกไม่มีอะไรอ่ะแคทกับพี่กันแบบกากอะไรอย่างเงี้ย
บ้าไม่ได้บอกว่ากากแค่บอกว่าคลิปนั้นดูไม่ค่อยมีอะไร
แต่
อ่า
เขาไม่ยอมลงฮะ ใครอยากไปดูเนี่ยต้องไปดูช่องเก่าผมนะโอ้โหแบบพูดที่แบบคุณขวัญครับ
<chuckles>
เดี๋ยวผมเอาให้ครับ
โหดมากอ่ะ
<laughs> โคตรแข็งนะฮะ
เนี่ยทำทางที่ต้องทำทางวางบล็อกไปเรื่อย
นี่ไงโดด
ๆโหดจุงเบย
โอ้แถวนี้สาวสวยเยอะ
อะไร
สาวไงเต็มเลยอ้าวแล้ว
เสื้อแดงเนี่ยสวยสุดแล้ว
ทำไม หนุ่มหล่อทำไมต้องมาเดินติดเรา ต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า
เขาอาจจะชอบผู้ชายก็เป็นไปได้
โอ้ my god
Yeah อุ้ย พ่อมด
What เอาเลยขวัญ
พ่อมด
ไฟดิ
เอาอะไรฉันสายฟาร์ม
ไหนวะพ่อมดโอ้โหยืนทำอะไรฮะยืนทำบ้าอะไรล่ะฮะ
นั่นไง
พ่อมดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวขอไล่มนต์ก่อน โอมจงโตขึ้นมาโตขึ้นมา <chuckles>
นี่ผมมีมนต์พิเศษ
น่าโตแล้ว
จุฟิงไง
นี่แรด
สูงใหญ่กว่าสูงใหญ่กว่า
แรด สูงใหญ่กว่า
จุฟิง อ้าวยังจุฟิง
มาดิ ปิ๊ง
ไง
งอ
ต้นนี้สูงใหญ่ไหนลองทำต้นเหล็กบ้างดิ
อย่างคุ้มอ่ะ เด็กพอไหมอ่ะ
มี sapling ป่ะโอ้ยเหล็กเราเยอะแยะ
เออต้องรอ sapling oak ไม่มีอะดิ
sapling อะไรก็ได้ป่ะหรือต้องโอ๊ก
ต้องโอ๊กอย่างเดียวค่ะ
ทำไมต้องกำหนดโอ๊กเนี่ยฮะเป็นอะไรกับโอ๊กวะเนี่ยฮะโอปอเคืองถุยคนละโอ๊กกัน
<chuckles> นู่นไงฝั่งนู้นนะมีต้นโอ๊กอยู่ฝั่งบ้านเราปะเอ้ยตรงนี้ก็มีเดี๋ยวไปตัดให้
แต่ที่จริงเหล็กเราก็เยอะมากแล้วนะ
ต้องไปขุดอีก ใช่
ไม่ต้องทำก็ได้นะเนี่ย แต่ก็ทำไว้ก็เผื่อๆไว้ฮะ
เผื่อไว้ใช้ง่าย
มันก็จะเป็นแบบว่า สุดยอดอภิมหาอภิมหา
อภิมิอภินิหารหรือเปล่า
อภิมหา
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อภินิหารเหรอ
ไม่ใช่ อภิมหาคือเยอะมากเลยอภินิหารนี่คือแบบเฮ้ยเกิดขึ้นได้ยังไง
อ่า อ๋อ <chuckles>
ขวัญนี่
น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งอะด
โอ้โห
ี
เหวตรงนี้น่ากลัวครับ
แล้วคุณจะไปทำไมล่ะเอามาคุณได้มาตั้งสามต้น
ตกลงไปนี่รู้เลยอะครับ
บ้านสวยภูมิใจ
เหมือนได้ค่าโฆษณานะพูดหลายคลิปจริง
เกี่ยวอะไรกับเทลมีอ่ะ
ๆอ้าวไม่เคยดูชิงร้อยชิงล้านนะ
ทำไมอ่ะ
ก็โฆษณาสปอนเซอร์มันไง ใช้เทลมีภูมิใจใช้เทลมี
อ๋อ ภูมิใจใช้เทลมีมา
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะโยนให้ผมสักทีฮะ
เอาไปโยนให้ใกล้ๆไงมานี่สิ
ถ้าผมอยู่เนี่ยสิงร่างคุณอยู่เนี่ย แทบจะสิงร่างเข้าไปละ
เอาไป
โอ้
สองต้นติดกัน
นี่มันต้นคู่
ใช่
ต้นคู่
เพราะเราไปปลูกสองต้นติดกัน มันคือต้นคู่
ปั๊บ ปั๊บ
นี่ก็ต้นคู่เห็นเปล่า โอ้โห Kncrazy นี่แบบมีเวทมนต์โตหมดแล้ว
ไหนฮะ เอาแบบต้นขี้บ้างได้ไหมฮะ
ไม่ได้อะค่ะต้นขี้ก็เหม็นเดะ อ้าวไม่ค้ำเลยเหรอ
<laughs>
เบื่อจุงเลย พอนั้นว่าเราไม่เล่นมุกพอเราเล่นมุกก็ไม่ get กับเราอ่ะดูสิ ขวัญจะร้อง
ไงน้องๆเขาอาจจะขำอยู่หรือเปล่า
ขวัญจะร้องไห้เฮ้
ต้องเม้นนะฮะพี่ขวัญเล่นมุกเยอะๆดีไหมหรือว่าพี่ขวัญอย่าเล่นเลยแป๊ก
<laughs>
<laughs> ลองคอมเมนต์กันมาฮะพี่ขวัญเขาอยากรู้
ต้องเล่นดีต้องเล่นดี
แต่พี่ขวัญเขาจะเป็นสายฮานะเขาจะมาแอบแปลว่าสวยใสใช้อะไรเดีย
ใช้อะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร
อุทัยทิพย์นะฮะเขาจะไม่สวยใสใช้อุทัยทิพย์แล้ว
ไปอะไร ที่การแรก
เขาจะสวยใสใช้อะไรดี ใช้พร
ใช้ใช้ยาหม่อง ตาถ้วยทองทาถูทาถู
ต้อง โอ้ยผมอยากรู้ว่าในช่องคุณขวัญนี่มีใครทันคลิปใช้พรคุณขวัญบ้าง
<laughs> ไม่มีเหอะ
ไม่มีเลยเหรอ
มันนานมากถ้ามีก็ต้องแบบเป็นรุ่นเดอะเดอะมากๆอ่ะ
ถ้ามีได้แบบโอ้โหรุ่นแบบสุดยอดอะฮะ
ใช่
ถ้าใครทันนี่ต้องเม้นบอกนะฮะคุณขวัญเขาคงดีใจมากอะ
ต้องเป็นรุ่นที่แบบดูตั้งนานแล้วอะ เออ
ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบ
ไม่ได้รู้สึกดีใจเลย
มีคนทันรุ่นนั้นด้วยแต่ว่ามันก็มีรุ่นที่เขาเคยฟังเพลงหน่วงเธอนะ
<laughs> ก็มีเอ้าหน่วงหน่วงมีหน่วงมี
หน่วงกันคลิปแรกเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตอนนี้ร่ำรวยเงินทองอะครับแบบ ทั้งหล่อและรวยมากอะครับ
หล่อและรวย
<laughs> แม่งโคตรหลงตัวเองเลยแม่ง ว่าดีไลท์นี่มาจากตรงนี้แหละ
<laughs> ที่พูดว่าหล่อและรวยใช่ไหมแบบอวยตัวเองทำไม
<laughs> อะไรเงี้ย หลงตัวเองอะไรเงี้ย เด็กคงหมั่นไส้แบบอวยตัวเองทำไม
ใช่เดี๋ยวคงแบบพี่อะไรเนี่ย
ช่วยทำให้อวัยวะทุกส่วนผมเท่ากันได้ไหมครับ
ทำไมอะคะ
อยากจะขอร้องฮะ
ขอร้องเราเหรอ
ใช่ฮะขอร้องน้องๆ
เดี๋ยวเราเอามือทุบให้
<laughs> ขอร้องน้องๆต่างหากขอร้องว่าอยากให้ไปดูหลายๆคลิปนะครับโอ้โหอุตส่าห์ทำเอ้าเข้าไปสิ่งในต้นไม้ทำไมนางไม้เหรอ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อโอ้ยอุ้ย โอ ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเลยอ่ะ
อยากให้น้องๆเข้าไปดูหลายๆคลิปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรือเกมนี้นะ
เจ็บจี๊ดอ่ะ อ๋อ
โปรดนะครับโปรดขอร้อง
อ๋อ
ขอกันแบบหน้าด้านๆนะครับ ก็แค่แบบตั้งใจทำไงก็อยากให้แบบน้องดูทุกคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋ อ
The Sims นี่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเราต้องนัดกัน cast นะครับซึ่งมันจะออกไม่ได้ทุกวันนะครับมันจะออกได้
ใช่ค่ะ ต้อง
ทุกวันเราวางไว้น่าจะเป็นศุกร์เสาร์นะครับ
ใช่
ที่จะออกแน่นอนนะส่วนวันพุธนี่จะเป็นโบนัสนิดหน่อยนะครับถ้าเราว่าง นะครับ
แน่นอน
ก็อาทิตย์ละประมาณ3คลิปไม่ก็2นะฮะนะอันนี้คือความเข้าใจทำกันก่อนนะครับเพราะเราต้องนัดกัน
อือหือ
cast เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานการนะครับก็ นะต้องให้ทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะไม่เร็วได้แบบทุกวันวันละ5คลิป8คลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
นั่นคือเร็วไป <laughs> ถ้าเร็วขนาดนั้น
อุ้ยนั่นก็โหดไป
ใช่ถ้าเร็วขนาดนั้นนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรฮะแล้วงานก็จะไร้คุณภาพมาก <laughs> มีเพชร50ก้อนแล้วเนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็ไม่อดตายแล้วเนี่ย
<laughs>
เยอะมากจริง นี่กำลังจะเพิ่มอีกเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
โอ้โหทั้งสวยและรวยมาก
แน่นอน
นี่ไงคุณขวัญอยากทำจมูกไหมเหรอพอดีเลยเนี่ย
โอ้โหถ้ามันใช้เพชรอันนี้ซื้อทำได้เลยก็สบายดิ
<laughs> ป่านนี้กูคงเล่นแต่ไมค์ครับ
ใช่เล่นต่อไหมครับเดี๋ยวทำจมูกเสร็จทำนู่นทำนี่ต่อ
<laughs> เล่นจนรวย
<laughs>
โอ้ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรอะเล่นแต่ไมค์ครับรวย
ใช่ค่ะโอ้ยกิ่งต้นไม้อีกแล้ว
อุ้ยคุณสร้างบ้านยังไงให้มันมี skeleton ในบ้านเนี้ย
ไฟมันไม่พอดิ
<laughs>
ตีมัน
เดี๋ยว รู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนะลูกเกิดมาอาภัพ โดนฆ่า
ก็เดี๋ยวคงต้อง ทำไฟให้เยอะกว่านั้นนะคะอันนั้นขวัญปักไว้แบบ น้อยนิดไง
อันไหนจะเป็นห้องเก็บของดีคุณขวัญ
อ่า
ชั้นล่าง
เดี๋ยวนะ
ใกล้บันได
ชั้นล่างก็ได้ค่ะข้างบนก็คิดว่าจะเอาไว้จริงๆใต้บันไดก็เป็นห้องได้นะ
เหรอฮะ
แต่ปิดไว้อืม
ไม่ต้องก็ได้ฮะเอาเนี่ยเอาใกล้ๆบันไดตรงนี้ก็ได้ห้องข้างล่าง
ใกล้ๆบันไดก็ได้เออ
ใช่อันนี้เป็นห้องเก็บของของเรา
ใช่ค่ะ
ไง วันนี้ใส่แว่นวันนี้ใส่แว่นนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาบ่นว่าพี่ไม่ใส่แว่นดีกว่า <laughs> ขนาดคลิปไม่ใส่แว่นก็ยังมีคนมาบ่นว่าพี่ใส่แว่นเถอะ บางคนก็บอกดีแล้วไม่ใส่ ตีกัน
น้องจะเอายังไงใช่
ไม่เป็นไรฮะผมก็อย่างที่บอกฮะใส่สลับไม่ใส่นะฮะ <laughs> เอาใจทั้งสองฝ่ายนะฮะเราจะไม่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
อืมนอนแล้วนะ
skeleton เกิดมาฆ่า ถ้าเป็น The Long Dark นี่นอนไม่ได้นะคุณ
ทำไมอะ
คือแบบ ถ้าเกิดสมมตินอนแล้วแบบไม่ได้ปิดประตูหรือว่าหมาป่าอยู่แถวนี้หรืออะไรเงี้ยมันจะเข้ามาเลยนะ
อ๋อคือนอนไม่ได้เลยโอ้โห
แบบเรานอนไปแล้วแบบเข้ามากัดเลยตายเลย
โหดมาก
ใช่มันเป็นเกมเอาตัวรอดแบบว่าสุวิสวาร์กันน่าดูถล่มทลาย creeper หัวโทรศัพท์
เฮ้ยจริงเหรอ
ใหญ่มาก
จริงเหรอจริงเหรอเป็นไงอะ
ใหญ่มาก
อยากได้
ก็เอาดิตีมาเลย
ไหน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 มาแล้วมาแล้วกำลังไป
เฮ้ย นี่ไงต้นไม้นี้
ต้นอะไรเหรอ
อ้าวหายไปไหนแล้ววะทำไมผมอ๋อได้มาละ ต้นเฮมอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยต้นนี้เลย
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันเอาไว้ คราฟอะไรวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวต้องเปิดดูนะคุณขวัญเห็นป่ะตรงต้นไม้เพชรเราอะ
มี creeper เหรอ
น่ะเห็นป่ะล่ะน่ะหัวโทรศัพท์ใหญ่เบิ่ม
อ๋อ โอ้โห หัวโทรศัพท์ก็โทร
อลังการมาก
อย่าเรียกว่าหัวโทรศัพท์เขาเรียกว่าหัวตู้โทรศัพท์ดีกว่า
มาเป็นตู้ฮะ
เออมาเป็นตู้เดี๋ยวร่อนมาก่อนเดี๋ยวมันระเบิดตุ้มตาม เอ้ยทำไมวิ่งไวจังวะ
เออทำไมวิ่งไววะ
เฮ้ยมันวิ่งไวจังวะ
หัวโทรศัพท์ไง
แปลกแฮะ เฮชชาลาเฮชชาลา
ฉุกเฉินเหรอฉุกเฉินเหรอ
อีก
อ้าวเธอจะเอาเหรอ
<laughs> ใช่ ไม่เป็นไรพี่ใส่ให้หนูดูก็ได้
โอ๊ย
อุ้ย <laughs> ต้นไม้โตพอดี
โดนสิง
ไหนใส่สิ
มาลองเปลี่ยนกันเลยดีกว่า อันนี้วูดแฮท อันเนี้ยนี่ไง
ได้
ใหญ่มาก
แบวว่า เหมือนต่อความสูงอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันเป็น police ตั้งหากกันก่อน police box เว้ย
เอ้าเหรอ
เหมือนเป็นตู้อะไรตำรวจสักอย่าง
อ๋อตู้ของตำรวจใช่ไหม
ใช่โอเคผมใส่หมวกนี้แหละใหญ่ดี
ได้
คุณเดินผ่านผมนี่คุณไม่เห็นอะไรเห็นแต่หมวก
เห็นแต่หมวกไงก็ยังรู้ว่าอยู่ตรงนี้
ไม่มีหลงอะทีเนี้ย
ฮะ
ไม่มีหลงอะทีเนี้ย
เออ
แบบ พี่กันไปไหนกระโดดทีนี่เห็น
เห็นชัดเต็มตา
ใหญ่มากจริง นะใหญ่และยาวมาก
งอ
หมวก ยังจะวน
อ๋อ อ๋อหมวกหมวกหมวก
ยังจะวนเพราะบอกว่าเด็กดูเยอะผู้ปกครองดูเยอะแหม คุณไม่รู้จักผิดเหรอคุณไปงานเกมอะครับ
<laughs>
คุณเล่น
ก็
GTA
โอ๊ย
เข้าพงเข้าผับทุก part แล้วดูเด็กมาขอ พี่ขวัญครับขอลายเซ็นหน่อยครับประมาณแบบ กี่ขวบอะ8 ขวบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
8 ขวบ9ขวบ
น้องดูอะไรไป
7 ขวบอะไรอย่างงี้ <chuckles>
คือที่จริงแบบว่าเราก็รู้นะบางทีเด็กก็คิดได้แต่แบบ บางทีมันก็ไม่ควรเนาะ
ใช่ ก็ช่วงนี้ก็พยายามลดแล้วนะ
<laughs> ใช่เราก็จะไปสายลุงพีไงใช่ไหม เป็นสายสว่างนะครับ
สายสว่าง
นะ
ฟิงฟังเลยอะดูช่องแบบ
ซึ่งมัน
ดูช่องพี่ขวัญกับพี่กันนี่ฟิงฟังอ่ะ
ฟังมีแต่คำหยาบ
<laughs>
<laughs> 18 บวกเยอะมาก แต่ผมแม่งบางทีก็หลุดนะฮะแต่เราก็จะพยายามไม่ค่อยพูดแล้วกันเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดีต่อเยาวชนนะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่จะได้ส่งเสริมได้
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ดีนะครับถ้าเราพูดไม่ดี
อ่ะ12ท่อน
โยนเข้าตัวผมไหมเนี่ย โอ้โยนสักไกล
เข้าสิเข้ามาไม่เข้าเหรอ <chuckles> อยู่หน้าโต๊ะเขาอะแค่กระดึ๊บเข้าไปหน่อยนึงก็ได้แล้วแหละ
เข้ามาแล้วใช่ไหม ถือไม่ได้ครับอยู่
ดึ๊บดิดึ๊บดิดึ๊บดิ
ไม่ได้ครับอยู่
ดึ๊บ
ไม่ได้ครับอยู่
โยนกันไกลไงโยนกันไกล คิดกันไกล
<laughs> กีบ
อะไรเหรอ
อะไรโยนกันไกลอะไรฮะ
โยนการไกลกับคิดการไกลกิบอีกแล้วอ่ะเบื่อจุงเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมุกอะไร ช่วยกันขยายความสิ
<laughs> ไม่มีอะไร
มันคือมุกอะไรนะ
โยนการไกลก็เหมือนคิดการไกลปะล่ะ ก็คิดไกลไงก็โยนไปให้ก่อนไปไกลไม่รู้เว้ยมั่ว
<laughs>
<laughs>
นั่นแหละฮะเล่นเรื่อยๆคุณขวัญมันต้องมีสัก3คนก็ยังขำได้อะสมมติคนดูคลิปสักแสนคนก็ต้องมีสักคนหนึ่งอะ
แล้วคนหนึ่งที่ขำใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นนะมันต้องมีบ้างคุณขวัญอย่าไปซี
โหดอ่ะ
เล่นไปเหอะไหนขออีกมุกสิอะไรก็ได้อ่ะลองคิดเลยคิดสดเลย
มันคิดไม่ออก
คิดเลยคิดเลยเร็วอยู่ไหนวะนั่นไงเธอเอาของบักมาไว้ในตัวเราใช่ไหม
Your inventory is full
เธอแกล้งเราใช่ไหม
เฮ้ยน่ารักออก เอาไปวางที่บ้านดีกว่า อะไรเหรอ
แล้วดูมันมอง ตอนเราถือ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
เราเหรอที่น่ารัก
เฮ้ยน่ารักใช่จีบได้ปะ
ฮะ จีบเหรอฮะ
จีบได้ปะ
จีบยังไงฮะ
มีแฟนยังคะ
ไม่มีฮะ
จีบได้ไหมคะ
จีบยังไงฮะ
ก็จีบเหรอจีบก็แบบเอามือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาจีบ <laughs> จีบไม่เอาเหรอ
เย้มุกมาละมุก ดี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 ฮะ
ไม่เอาเหรอไม่สนใจเหรอ
เล่นเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆเอาวางไหนดีคุณขวัญ
เฮ้ยพี่กันเลิกห้องก่อนขึ้นมาชั้นสองก่อนคุณผู้ชมยังไม่เห็นชั้นสองเลย
ไหน
ดูนะคะอันนี้เป็นบันไดวนนะคะโหไม่โหดจริงทำไม่ได้พูดเลย
เหรอ
มีอยู่สามห้องให้เลือกค่ะอีกห้องหนึ่งคือห้องน้ำพี่จะนอนในห้องน้ำก็ได้บ้านอะ YouTube อยู่
ไหนเอาไว้ไหน วางได้ไหมเฮ้ยนี่ไง
ได้อ้าว
หลุดเลย
<laughs>
ไอ้บ้า แล้วจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ว่าแล้ว <laughs> ลองดูลองดูเดี๋ยวลองเข้าดูหลุดเหมือนกัน
เข้าได้ไหม เคยหลุดปะ ชิบหายแล้วเรียบร้อยชีวิต
น่าจะเข้าได้นะ
เศร้า เย้ในที่สุดก็กลับมาแล้ว <laughs> ไอ้ตุ๊กตาวูดูนี่เราต้องเอาไปทิ้งฮะโอ้โหกว่าจะแก้ได้นี่โอ้โหขนหัวลุกกันเลยทีเดียว
ใช
ตุ๊กตานี่แม่งมีอาถรรพ์นะฮะ
่
ตอนแรกนึกว่าจะได้เล่นใหม่กันซะแล้ว
<chuckles>
เอามันไปทิ้งฮะ
โหตกใจมากอ่ะ
เอามันไปทิ้งฮะ คุณขวัญครับ
เอามันไปทิ้งไกลๆเลยคุณกันเอาไปฝังดิน
ขุดหลุมเลยฮะ
นั่นแหละฝังดินไว้โยนมันลงไป
โยนฝังไปแล้วฮะออกไปไกลๆฮะปิดเลยฮะ
เออ
ไม่มี
ไม่มีบล็อกปิดอ่ะเดี๋ยวปิดให้มีอยู่
ถ้ามันกลับขึ้นมาแสดงว่าเป็นแอนนาเบล
นี่ปิดแค่นี้ไง
<laughs> หลอน
<chuckles>
ถ้ากลับขึ้นมาแสดงว่าเป็นแอนนาเบลนะครับ
ใช่
ตุ๊กตากลับมาได้อ่ะเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆนะ
วิ่งไปนู่นแล้วกันสองสาม
หนึ่ง ไปยังให้นำไปก่อน
ไป
โอเค เร็วอะ
เฮ้ยเร็วเร็วอัพอะไรอ่ะอัพอะไรอ่ะอัพอะไรอ่ะ
กักครับไม่บอกครับ
อัพอะไรวะ อยากวิ่งเร็วตอนนี้เอื่อยมาก
ตามผมไม่ทันดิ
อัพอะไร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 
ตามผมไม่ทัน ตามผมไม่ทันก่อน
อัพอะไร โอ้ยไม่ไหวว่ะ อะไรวะ
<laughs> วิ่งเร็วใช่ไหม
เฮ้ยออกมาดิ
มันคือสายนี้ครับผมเป็นนักกีฬาฮะเอ้ยเราคราฟไปนี่กันดีกว่าคุณขวัญคราฟรถ
เอาจริงเหรอเอาดิเอาดิเอาดิ
ใช่ เดี๋ยวผมขอดูวิธีคราฟก่อนนะครับจำไม่ได้แล้วฮะ
นะ เดี๋ยวผมก็ดูด้วยเหมือนกัน
รถ ใช้กี่อันนะขอดูอีกรอบนะฮะรถแดงของผม ใช้ทั้งหมด5อันครับผม
รถแดงรถแดง
เรามีรถแดงแล้วฮะเราก็ต้องมี car motor นะฮะซึ่ง car motor ก็โหอลังการ
งั้นเดี๋ยวหนูทำรถจิ๊บ
ต้องใช้ไม้ใช้หินใช้
รถจิ๊บ
redstone
ขอ iron สักครึ่งหนึ่งนะคะ
ก็ไม่ธรรมดา
แต่ว่าไม่ธรรมดาโหดจุงเบย
ก็ ไม่ธรรมดา
ไหม อ้าวคุณกัน
เป็นไงฮะ
สปริงสปริงได้แล้วรถจีบ
แล้วทำไมเอามาวางในนี้ฮะ
รถจีบ <laughs> รถจีบจีบคนเนี้ยค่ะมีแฟนยังคะ
แล้วจีบใครฮะ ว้ายพอดีไม่มีแฟนนะคะ
ฮัลโหลตัวเองมีแฟนยังสนใจนั่งรถเราเปล่าแวนแวนน่ะ
ไม่สนครับพอดีว่าเราก็กำลังทำอีกรถหนึ่งอยู่อะครับ
หรอไม่สนใจรถเราเหรอ
โหดนะครับเดี๋ยวดูรถเราเดี๋ยวดูรถเราใกล้เสร็จละ
โอ้ ได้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 เดี๋ยวเรารอดูเลย
ป๊าบออกมาแล้วฮะ
เอาหิวว่ากินเค้กก่อนนะ
เหลือนี่ฮะเหลือพวงมาลัยครับผม
งับ
ป๊าบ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 ใช่ป่าวะ
<laughs> ขับยากจุงเบย
พวงมาลัย ป๊าบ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  แล้วก็ใส่เข้าไปครับป๊าบป๊าบ
แล้วสีแดงคุณขับง่ายนี่หว่า
ป๊าบ ป๊าบ ใช่ป่าวะเนี่ยผมใส่ถูกป่าวะเนี่ย ผมก็มั่วไปเรื่อยฮะ ดูสิอ๋อใส่ผิดด้าน
เราทุบรถแตกนี่รถมันจะพังไหมอะ
<laughs> ไม่รู้อะลองดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับไปจอดข้างนอกรอนะ
เสร็จแล้ว
ชิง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  ชิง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 
ไหนวะชิงชิงถึงไหน
นี่ไงหน้าบ้านฝั่งนี้ อ๋อเราขี่ไปหาวัวกันดีกว่าไหมเฮ้ยรถสีแดงน่ารักจุงอะ
ไปดิ แน่นอนเหมือนคนขี่ไงครับ
ไปไปเถอะ อ๋อ
<laughs> หลงตัวเองแหละ ไปทางไหนดินขวัญ
ไปเลยค่ะมั่วเลยพี่
ลงน้ำได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ขึ้นเขา <laughs> ต้องขี่ขึ้นเขานะจังหวะนี้
แน่นอน โคตรเท่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนเอาละฮะจังหวะนี้
นะฮะไปเลยฮะ
ไปแล้วครับ บัวเจ้าอยู่ไหน จะเจอไหมเนี่ยคุณบัว ปัง เล่นเป็นเด็กอะ
พี่การของพี่การมันไม่มีกระจกอะของขวัญมันนั่งแล้วแบบ ตรงกระจกพอดีอะ
<laughs> ยานี่ก็เยอะจริงๆยุยยาเยอะ ถุย
ลืมอยู่ญาติเยอะเหรอ
<laughs>
เอ้ยมันบั๊กอะมันขับงี้ไม่ได้
ถึงบ้านแล้วนะคุณขวัญช้าจังเลยรถคันนั้นน่ะ
วิ่งกลับไปก็น่าจะไวกว่านะ
เออเราอัพวิ่งเร็วอะนี่ว่า
อัพนักกีฬามาตั้ง35เนี่ยต้องนอนแล้วจังหวะเนี้ยมันมืดก็ตื้อฮ่าช้าแล้ว
โอเคสำหรับเช้าวันนี้เราจะปิด part ไปแค่นี้ก่อนนะครับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ทำนู่นทำนี่นะทำสวนทำฟาร์มหาพงหาเพชรเปลี่ยนชุดเกราะเพชรนะครับแล้วก็เดี๋ยว part ห่น้านะครับเราจะไปหาน้องวัวเนาะเพราะเราจะขี่
ไปแล้ว ใช
pony ดีกว่ามันบินได้นะครับ
แน่นอนแน่นอน
นะมันดีกว่าแบบว่าเราไปวิ่งนะครับส่วนรถที่เรา craft มานี่ก็วิ่งเร็วกว่าใช่ไหม รถขวัญอะ
ใช่วิ่งเร็วกว่า
แต่ผมคิดว่าก็ขับก็ดีนะครับไม่ต้องหิวอะไรอย่างงี้
อ๋อ
นะโอเคเดี๋ยว part หน้าเราจะไปหาที่ขี่ pony เนาะเราจะไปหาเนื้อ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่เนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะหนัง
หนังหนังหนัง
นะครับ แล้ว part ต่อไปนะครับเราก็จะทำ Essential นะครับเราจะมาเกี่ยวกับ mod พวก Essential นะครับก็ลองมาดูแล้วกันไม่ใช่ Essential ดิ Exchange เฉยๆ Exchange
โอเค
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย